หนึ่งวันเต็มๆที่เด็กชั้นม .4 และม .5 กลุ่มนี้ช่วยกันขนไม้ใช้สอยที่ได้จากสวนของชุมชนประมาณสองตันเข้าไปวางเรียงไว้ในเตาเผาฐานอีวาเตหลังจากนั้นก็ช่วยกันนำดินทรายมาผสม,มให้เข้ากันก่ออิฐแดงสองชั้นบวกด้วยดินที่ผสมปิดหน้าเตาให้สนิทโดยมีผู้ช่วยครูประจำฐานเรียนรู้โรงทานคอยแนะนาช่วยเหลือเมืม่อฟ<ม>ืนหน้าเตาถูกจุดขึ้น เพื่อให้ลมร้อนจากภายนอกผ่านช่องเล็กๆเข้าไปไล่ความชื้นจากเนื้อไม้อุณหภูมิในเตาจะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนี่เป็นช่วงที่เด็กๆต้องผลัดเวรคอยเติมฟืนทั้งกลางวันกลางคืนพร้อมๆกับวัดอุณหภูมิ3จุดด้านบนเตาด้านล่างและปล่องควันบันทึกไว้ทุกชั่วโมงจนกว่าอุณหภูมิจะขึ้นสูงถึง180องศาซึ่งอาจจะใช้เวลา2-4วัน ต้องเขียนรายง,งานออกมาได้นะเรื่องการเพราทันสรุปรายง,งานผลอุณหภูมิช่วงนี้เวลาช่วงนี้อุณหภูมิขึ้นเท่าไหร่ลงเท่าไหร่คำนวณดูค่าเฉลีย่ยว่าอุณหภูมิขึ้นลงขนาดไหนอากาศในเชื้อ์พิงที่ต้องใช้ในการจุดเท่าไหร่นี่คือการเรียนวิชาโครงงานวิทยาศาสตร์ของโรงเรียนสัมมาศิกขาศรีศสรักอโศกที่บูรณาการการเรียนรู้ด้านวิชาการโดยต่อยอดจากฐานชีวิตของชุมชนพอไม้มันเก็บสะสมคนอน้อนได้ถึงจุดของมันแล้วมันจะลุกติดของมันเองครับ ช่วงนี้ครับที่เราจะเริ่มเก็บน้ำซุ้มคนไม้ครับมันจะมีท่อท่อหล่อเย็นค่ะให้มันเกิดการควบแน่นซึ่งมันจะมีสารอาหารที่เกี่ยวกับเซลลูโลสเฮมิเซลลูโลสแล้วก็ลิกนินอะไรพวกนี้ซึ่งอยู่ในเมอไม้เราจะได้ทั้งเคมีแล้วก็ชีวะเนี่ยว่า ในต้้นนไมมมีมัอะะไรปรปกอออบด้วยะไรนกจากได้ฐานไม้คุณภาพดีกว่า1ตันในการเปิดเตาแต่ละครั้งยังได้น้ำส้มควันไม้หลาย100ร้อยกิโลกรัมที่อุดมไปด้วยฮอร์โมนและสารอาหารที่ช่วยกระตุ้นการเติบโตและเพิ่มผลผลิตให้กับพืชทั้งอย่างช่วยไล่มแมลงศัตรูพืชซึ่งมีคุณค่ามหาศาลต่อการทำเกษตกรรมไร้สารพิษป้อนกลับสู่ชุมชนทดลองว่าเราใส่<ม>น้ำส้มไม้เข้าไปกับอีกอย่างคือ ลดแค่น้ำปกติมันเห็นเห็นความแตกต่างระหว่างฉีดกับไม่ฉีดไงการจัดการศึกษาของที่นี่จึงเป็นเนื้อเดียวกับวิถีชีวิตมุ่งพัฒนาศักยภาพให้เด็กคิดเป็นทำเป็นเกิดฉันทะที่จะทำจนเชี่ยวชาญสามารถนำมาพัฒนาทดลองปรับปรุงใช้ในชีวิตจริงได้ยังไม่สิ้นสุดเพื่อสร้างชุมชนที่สง,งบสุขบนฐานของศีลธรรมและสามารถพึ่งพาพภูมิปัญญาของตนเองได้ แต่เราชอบเราร่ากเราก็จะพยายามศึกษาความรู้ที่เราอยากจะรู้แล้วก็เราปฏิบัติจริงจะเกิดผลจริง